แรงบันดาลใจจริงๆเรารู้สึกว่าความรู้ที่เรามีอ่ะมันช่วยคนได้อ่ะแล้วก็แบบเราทำแล้วเราก็ success มาแล้วประกอบกับว่าในชีวิตประจำวันอ่ะทุกวันจะต้องได้รับคำถามแบบนี้จากเพื่อนจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงๆมันก็ตรงไปตรงมามากเลยนะแต่ว่าด้วย condition หรือด้วยอะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันทำให้แบบแต่ละคนไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้พี่ก็รู้สึกว่าความรู้ที่เรามีเราก็ไม่อยากให้มันหายไปกับตัวเราเนาะเราสามารถเป็นในสิ่งที่เราเชื่อได้แล้วพี่ก็คิดว่ามันไม่ได้ยากอ่ะมันไม่ได้มีเทคนิคพิเศษมหัศจรรย์เพียงแต่ว่ามันใช้ commitment แล้วก็ใช้ตัวเราเองล้วนๆพี่ก็อยากจะเป็นแบบเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกคนที่อยากจะดูดีอยากดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ feel the pain I feel you อ่ะเราก็รู้ว่าแบบคุณกำลังผ่านอะไรแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะว่าจริงๆเราสามารถมี best version ของตัวเองได้พอเราอายุมากๆแล้วอะเนาะพี่ก็รู้สึกว่าแบบ การที่เรามีสุขภาพที่ดีอะค่ะมันเป็น asset ที่สำคัญมากๆไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายอะไรก็ตามแต่ถ้าเราแบบสุขภาพเราไม่ได้ร่างกายเราไม่ไหวอะมันก็ไม่ตอบโจทย์ทั้งนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาติดตามช่อง MormaeStyle นะคะมาร่วมเดินทางไปกับเหมียวนะแล้วเราก็จะสวยหุ่นดีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ